เอาไปสิล้างดีบ่นะ นี่ ล้างล้างล้าง โอ้ สะดวกสบายขึ้นอยู่ สวัสดีครับมื้อนี้อ่าล้างจานนะครับล้างจาน อ่าเวลาล้างเองแล้วมันมือเปื่อยมือหยังเลยครับ มื้อนี้ได้เครื่อง อ่าทุนแรงมาใหม่นำเข้ามาใหม่ครับ เป็นอ่าเครื่องล้างจานแบบใหม่ อ่าสิมานำเสนอว่ามันจะเป็นแบบไหนครับ สะดวกสบายขึ้นก็เก่าวะ เดี๋ยวมาอ่าชมกันครับว่ามันจะสะดวกสบายขึ้นบ่นะครับไป
What?
นี่นะครับอ่า นำเข้าล่าสุดนะครับแบบใหม่อ่าโดยไม่ต้องใส่มือมันจะเปื่อยจะเปื่อยนี่นะครับลองมึง นำเข้ามาใหม่ล่าสุด เอาไปสิล้างดีบ่นะ นี่ ล้างล้างล้าง โอ้ สะดวกสบายขึ้นด้วย ไปกูเก่าไปกูเก่า นี่ โอ้ อ่า สวยงาม โอ้ ว้า ได้การอยู่ครับได้การอยู่ ลองมืออีกกันนะ อ่ะ โอ้ เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่าเก่าอยู่ สบายเราเล็กหน่อยนะครับนะ ไปกว่าเก่าอยู่ไปกว่าเก่าอยู่ อ่า ได้การได้การ สวยยะบาดกัน สวยก็ได้นะสวยก็ได้โอ้โหเขาได้รอได้คือไม่คือไม่เปิด อ่ะ โอ้ นี่ รุ่นใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดสะดวกสบายขึ้นนะครับ นี่วิธีอ่าล้างจานแบบง่ายๆครับง่ายๆลองไปประยุกต์ใส่เบิ่งนี่ อ่าแบบนี้ก็ถือว่าใส่ได้ครับสบายขึ้น ฝากไว้ก็มีแหละครับ สวัสดีครับ